สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ yasotharaค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรนะคะ หลังจากที่เราสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระอุโบสถนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมา บนยอดเขานะคะของเขาศาลานะคะ ก็เพื่อที่จะมาสักการะบูชานะคะ พระพุทธรูปทันใจหรือเรียกว่าหลวงพ่อทันใจปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ อาจารย์ยโสธรามาร่วมสร้างนะคะ สร้างให้เสร็จภายใน 1 วันเท่านั้นเวลาของเขาคือกำหนด 1 วันเท่านั้นนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ ตอนที่ขอเล่าปาฏิหาริย์นิดหนึ่งว่าตอนที่ ทำการ ผสมปูน นะคะ อยู่ในช่วงผสมปูนเนี่ยฝนก็จะหยุดตกนะคะ แต่พอเวลาเริ่มที่จะเทองค์พระมาเมื่อไหร่แล้วก็ฝนก็จะตกลงมาทันทีในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะคะ เพราะว่า
ยัน
ประมาณเท
ตาคัน
10 ครั้งนะคะ ฝนก็มา 10 ครั้งเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือ พระพุทธชยันตีเมตตาทันใจโลกนาถองค์ที่ 43 นะคะ ท่านผู้ชมองค์ที่ 43 อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจุดธูปนะคะ นี่มีเทียนด้วยนี่จุดเทียนก่อน จุดเทียนแล้วก็จุดธูปนะคะ คนละ 9 ดอก 9 ดอกนะคะ
9 ดอก
มีไข่เสี่ยงโชคด้วย
นับ9 ดอกจะมาไข่นะคะ 9 ยัง
เก้าแล้วเก้า